กลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่กับโครงการดีๆจากธนาคารออมสิน โครงการที่จะเปลี่ยน หนึ่งร้อย วินาทีให้เป็นเงินล้าน กับโครงการประกวด ออมสิน สุดยอดแนวคิดธุรกิจวิถีไทย ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่า สาม ล้านบาท
ค่ะ ขอเชิญเข้าร่วมโครงการสุดยอดแนวคิดธุรกิจวิถีไทยนะคะ ซึ่งจะหมดเขตมารับสมัครวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะคะ
ถ้าคุณมีอายุ สิบหกถึงยี่สิบห้า ปีมีความคิดสร้างสรรค์มาสมัครกันเยอะๆนะคะ
ที่สำคัญได้ไปดูงานต่างประเทศด้วยนะคะ ออมสินสุดยอด